สวัสดีครับ หลายคนก็เป็นกังวล ในส่วนของมาตรา 33 นะครับที่มีการปรับสูตร คำนวณของประกันสังคม และก็มี FC หลาย ๆ ท่านนะครับ ถามผมเข้ามาว่า ในการปรับสูตรครั้งนี้ จะคิดย้อนหลังให้หรือเปล่า นะครับ อันนี้ จะต้องรอทางประกันสังคมนะครับว่า ตกลง จะมีผลบังคับใช้วันที่เท่าไหร่ แล้วก็จะปรับย้อนหลังให้ไหมในส่วนที่คำนวณผิดพลาดไป หลายแสนคน นะครับ อันนี้ก็ ออกมาเรียกร้องกดดันนะครับ ไม่ใช่ว่า พอนำสูตรใหม่มาคำนวณจะเดินหน้าอย่างเดียว ที่จริงแล้วจะต้องถอยหลัง ให้ประชาชนที่เป็นผู้ประกันตน ด้วยนะครับ เพราะว่า ในสิ่งที่เกิดมา สูตรที่กำเนิดเกิดมาตอนนั้นถือว่าเอาเปรียบประชาชน ในเมื่อมีการปรับสูตรใหม่ ก็ควรที่จะมีการเยียวยา นะครับ เยียวยาสำหรับคนรับเงินบำนาญ ชราภาพในส่วนของประกันสังคม นะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับก็ต้องรอดูนะว่าจะมีการเยียวยาไหมหรือว่าพูดเฉยๆนะครับ อันนี้เรา ยังไม่แน่ชัดยังไม่แน่นอนนะครับ ก็ยังไม่ confirm แต่สิ่งที่ confirm เลย นั่นก็คือ มีการปรับเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับ การปรับเปลี่ยนสูตรของการคำนวณบำนาญชราภาพของประกันสังคม ในครั้งนี้ แน่นอนครับ มันไม่ใช่ว่าเป็นการเพิ่ม นะครับ เป็นการเพิ่มเงินบำนาญ แต่มันเป็นการเอาสูตรมาคำนวณในมาตรา 33 และ 39 เพื่อให้ เป็นธรรมมากที่สุด นั่นหมายความว่า ไม่กระทบต่อมาตรา 33 อยู่แล้วครับ นะครับ เพราะสูตรจะมีการคำนวณออกมา 2 รูปแบบ นะครับ รูปแบบที่ 1 เลย นะครับ ก็คือจะมีการนำสูตรประกันสังคมมาตรา 33 และมาตรา 39 นะครับ เอามา คำนวณนะครับ เอามาคำนวณ 2 อย่าง นะครับ นักวิชาการนัก คณิตศาสตร์นะครับของบอร์ดประกันสังคมเอง นะครับ ก็ออกมาเปิดเผยนะครับ ก็ มีการ เติบโตขึ้น หมายความว่ามีการ ได้รับ ในส่วนบำนาญชราภาพเนี่ยขึ้นประมาณ 12-13% จากฐานเดิม นะครับ ในส่วนของคนที่ได้ไปประมาณ 1,300 หรือ 1,500 นะครับ ก็ ถ้ามีการปรับขึ้นมาอีกก็จะอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาท นะครับขึ้นมา 13% ก็จะอยู่ประมาณ 3,000 กว่าเกือบ 4,000 นะก็ถือว่าเป็นข่าวดี นะครับก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่เราร่วมกันผลักดัน นะครับ ให้มีการปรับเปลี่ยนสูตรคำนวณมาตรา 39 แต่ 33 นั้นยืนยันเลยนะครับว่าหากมีการใช้สูตรคำนวณแล้ว ทำให้พี่น้องประชาชนคนที่ส่ง มาตรา 33 เสียเปรียบ นะครับ ทางประกันสังคมเองก็ออกมา ชี้แจงแล้วว่าก็จะ ไม่ให้มีอะไรได้เสียเปรียบ ก็คือจะต้องจ่ายเต็มเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือทาง บอร์ดประกันสังคมที่มีการประชุมหารือกันในวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ต่อให้มีการคำนวณไปแล้วมีการขาด100 200ทางประกันสังคมเองก็จะมีการไม่หัก นะครับอันนี้ก็คือการแถลงข่าวนะครับก็คือจะ ต้องได้เท่าเดิม นะจะไม่มีลดนะครับส่วนคนที่ประกัน ตนมาตรา 39 ก็ จะได้เพิ่ม นะจะได้เพิ่มเพราะว่าเป็นการคำนวณสูตรนะครับอันนี้ก็คือ ออกมาชี้แจงมาบอกข่าวกันนะครับ แล้วก็มี FC ถามผมเข้ามาในส่วนของมาตรา 40 เห็นคุณหนุ่มพูดถึงแต่มาตรา 33 และมาตรา 39 แล้วมาตรา 40 ล่ะมันเป็นอย่างไร มาตรา 40 ไม่สามารถรับเงินบำนาญชราภาพได้นะครับ ได้แค่ 33 และ 39 นะครับ ส่วนใครที่เคยทำมาตรา 33 นะครับก็ รอเกษียณอายุ 55 ปี นะครับแต่มาตรา 40 จะไม่ได้นำมาถูกคำนวณใส่ก็จะไปสิ้นสุดอยู่ที่ 39 หรือ 33 นั่นเองเพราะมาตรา 40 นั้น ส่ง 100 บาทแล้วก็ 300 นะครับ 100 ก็ สามารถเบิกได้ 500 บาทถ้าเป็นทุพพลภาพนะครับหรือว่าเป็นผู้พิการตลอดชีพอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าเป็น 300 ก็จะได้ 1,000 นะครับต้องยื่นเรื่อง ไปยังประกันสังคมนะครับแต่ถามว่าเวลาคำนวณ บำเหน็จบำนาญชราภาพแล้ว มาตรา 40 จะไม่ได้ถูกคำนวณใส่นะครับเพราะถ้าคำนวณใส่พี่น้องประชาชนไม่ได้แน่นอน นะครับก็จะมีการคำนวณ มาตรา 39 และ 33 ที่ผ่านมาในเมื่อเราอายุครบ 55 ปีเราก็จะได้บำเหน็จบำนาญ นะครับตามที่ว่าคุณส่งไปครบ 180 เดือนหรือเปล่าหรือว่าไม่ครบนั่นเอง นะครับ ต้องเข้าใจนะครับในส่วนมาตรา 40 เวลา ทำการรักษาที่โรงพยาบาลก็ค่อนข้างที่จะน้อยเพราะว่าเราส่ง ประกันตนน้อยนะครับก็100 เดียวกับ 300 อาจจะอยู่ประมาณ 8-9 พัน นะค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับมาตรา 40 นะแต่ก็อย่างน้อยก็ได้ค่ารักษาพยาบาล นะครับนิดๆหน่อยๆ มันจะไม่เหมือน 39 กับ 33 นะครับเพราะ39เขาตีอยู่ที่ฐานเงินเดือน 4,800 แต่ปัจจุบันนี้น่าจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วแหละครับต่อไปนี้ผมเชื่อว่าถ้าพี่น้องประชาชนช่วยกันผลักดัน นะครับผลักดัน ไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลก็ดีไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสวัสดิการที่มอบให้ผู้ประกันตนก็ดีถ้าเราช่วยกันผลักดันผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องมีแบบวันนี้นะครับ นะแบบที่เราพยายามผลักดันกันผมก็พยายามเสนอข่าวเสนอนี่นั่นผลักดันให้มีการปรับสูตรนะครับนะก็มีหลายสื่อหลายสำนักนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นขาดไม่ได้เลยก็คือ คุณไอซ์รัชนกนะครับร่วมกับทีมประกันสังคม ก้าวหน้า นะครับ ก็โอ้ ถือว่าสุดยอดนะครับมีการผลักดันครั้งนี้ถือว่าเป็นชัยชนะ นะเพราะฉะนั้นแล้ว โครงสร้างของประกันสังคมจะต้องมีการปรับ นะครับนะ ต้องเอาประกันสังคมออกจากราชการ นะครับเอาออกจากหน่วยงานราชการที่ว่าดูแลอยู่ นะต้องเอามาบริหารจัดการนะเพราะว่าอะไรต้องออกเพราะ จะได้มีการ ตั้งคณะกรรมการนะตรวจสอบทุกอย่างได้แบบ รวดเร็วทันท่วงทีนะครับอันนี้อยู่ภายใต้ของ ราชการหรือรัฐบาลกำกับดูแลอยู่ นะก็ค่อนข้างที่จะตรวจสอบช้า นะครับประกันสังคมมีมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2533 นะครับแต่มาบังคับใช้ปี 2540 41 นะครับเริ่มให้มีการส่งเงินผู้ประกันตนก็นับให้ครบ180 เดือนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไม่รู้ครับพี่น้องประชาชนครับ นะเราช่วยกันผลักดัน ออกไปและอีกอย่างนะผมบอกเลยการรักษาพยาบาลเนี่ยมันจะต้องเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะโรคในช่องปาก นะคุณจะมาให้แค่900ผมมองว่ามันไม่ใช่ นะครับ อย่างน้อยโรคในช่องปากอ่ะ มันมี FC นะมันมี FC บอกผมเข้ามาว่าเขาแค่ไปทำริมฝีปากอ่ะโอ้โหหมดไปเยอะมากต้องเสียค่าใช้จ่ายเองแต่ทางประกันสังคมยืนยันว่าถ้าเป็นโรคในช่องปากก็คือเจ็บไข้ได้ป่วยแต่ทำไมประชาชนยังต้องเสียเงินอีกครับถ้าคุณยืนยันแบบนั้นแล้วนะทุกอย่างจะต้องโปร่งใสทุกอย่างคุณจะต้อง พยายามประชาสัมพันธ์ นะครับให้ได้รับรู้รับทราบให้มากที่สุด นะช่องปากเป็นโรคก็คือรักษาไปไม่ต้องจ่ายเงินอันนี้โอ้โหบอกว่าตรงริมฝีปากเนี่ยเป็นแผลเป็นฝี ประกันสังคมรับแค่900อันนี้ FC บอกผมมานะครับ แล้วผมก็เคยเห็นนะประกันสังคมเนี่ยเวลาเราไปรับยานะค่อนข้างที่จะ ไม่เหมือนสมัยก่อนครับต้องบอกเลยว่า ต้องปรับโครงสร้างใหม่ต้องทำอะไรใหม่อีกครับเอาแชร์ออกไปนะครับอย่าลืมนะครับใต้คลิปวิดีโอ ตรงคำว่าเริ่มเล่นวิดีโอจะมีคำว่าดูผลิตภัณฑ์ก็ช่วยสนับสนุนช่อง ก็ได้นะครับโดยการสั่งผลิตภัณฑ์แม่และเด็กก็แล้วกันนะครับก็ขอขอบคุณ FC นะครับผ่าน Shopee นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางก็ลองเข้าไปสั่งดูมีแม่และเด็กนะครับพวกอุปกรณ์แม่และเด็กนะหรือว่าของใช้ไม้สอยหรือว่าแพมเพิร์สผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้ นะโอเคอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดถูกใจให้ช่องของผมด้วยครับเวลาหมดเวลาสวัสดีครับ